อันนี้คือดอกไม้ที่เกิดอยู่หลังบ้าน แต่แต่บ่รู้จักชื่อว่ามันคือต้นอิหยัง ออกดอกนี่ปีที่สองแล้ว ออกดอกช่วงปลายฤดูหนาวนะ มันเกิดเองนะ แต่ว่าดอกงามดี สงสัยว่าติดมานำดินดินที่เอามาถมบ้านนะ ก็เลยว่าสิเก็บไว้ เพราะมันงามดี แต่ว่าบ่บ่บ่มีกลิ่นหอมดอก แต่ว่ามันงาม สิเฮ็ดเป็นข้างเป็นพุ่มไว้นี่ ที่ว่าบ่รู้จักชื่อว่าต้นอิหยังนี่ต้องต้องบอกตรงๆว่า เจ้าของเองนี่เป็นคนที่จบวิทยาลัยเกษตร สาขาไอ้ไม้ดอกไม้ประดับนะ <laughs> แต่บ่รู้ว่าคือต้นอิหยังเพราะบ่เคยบ่เคยเห็น เป็นดอกไม้ป่ามั้ง ประมาณนั้น